ทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ มากินทุเรียนกันนะคะ 大家好 สวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ วันนี้เป็นทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ ตอนนี้ใบไม้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ จะมา challenge ทุเรียนกินจนอิ่มค่ะ Go go มาดูว่า ไปเดี๋ยว กินจนอิ่มของใบไม้ก็คือบุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่ในภาษาจีนเราเรียกว่า吃到饱吃ก็คือกิน กิน到ก็คือจนถึง 饱ก็คืออิ่ม ก็เลยใบไม้จะเรียกบุฟเฟ่ว่ากินจนอิ่มค่ะ โอเค วันนี้เราจะมา challenge กินบุฟเฟ่ทุเรียน แล้วก็พูดราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน วันนี้เราจะมาดูว่าได้กิน ผลไม้เท่าไหร่นะคะ Go go Queen of Fruit มังคุดภาษาจีนเราเรียกว่า山竹山竹ทุเรียนเราเรียกว่าเหลียวเหลียนเหลียวเหลียน ตอนนี้ข้างหลังของใบไม้เป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เมื่อวานใบไม้ซื้อตั๋วตอนประมาณสี่ สี่โมงเย็น แล้วก็พี่เขาบอกว่าตั๋วของวันนี้นะคะ ซื้อเมื่อวานบอกว่าวันนี้เหลือสุดท้ายตอน หนึ่งทุ่มค่ะ เหลือหนึ่งทุ่มเวลานี้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้มาตั๋วของวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะหมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใบไม้มากินบุฟเฟ่ต์ผลไม้ รู้สึกว่าต้องกินให้อิ่มแน่นอนเลยค่ะทุกคน มาดูว่าวันนี้ใบไม้กินได้เท่าไหร่นะคะ คิดว่าน่าจะต้องกินได้เยอะไหม ไม่แน่นะ <laughs> มาดูกันค่ะ Go go ตอนนี้ใบไม้อยู่ข้างในแล้วค่ะอยู่ผู้ชายเข้ามางานแล้วค่ะ และบนโต๊ะเขาเขามีขวดน้ำสองขวดให้ วันนี้ใบไม้มาหนึ่งคนก็เลย ไม่รู้อาจจะเป็นเกินมั้ง แล้วก็บนโต๊ะก็จะมีจานสองอัน แล้วก็มีกระดาษเช็ดชู่ แล้วก็มีอันนี้ถุงมือเป็นถุงพลาสติกด้วย แล้วก็วันนี้ใบไม้ออกคลิปด้วยนะคะ มาถ่ายคลิปแล้วก็มาออกคลิปกับทุกคนด้วย คลิปนี้เป็นคลิปที่ไปท่องเที่ยวกับอาจารย์ลุงลาวีอยู่ตรงนี้ทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ ข้างหน้าเป็นที่งานที่เขามีทำทำผลไม้ แล้วก็มีทุเรียนเป็นเต็มกำแพงเลยค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยตรงนู้นมีมะม่วงด้วย ตอนนี้อ่ะพี่เขาให้เสิร์ฟ อันนี้ทุเรียนหนึ่งพูค่ะ ใช่ โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มแล้ว เวลาถึงแล้ว ใส่ถุงมือก่อน เย้ ตอนนี้อ่ะเรามีทุเรียน ทุเรียนนี้อ่ะมาจากจันทบุรีนะคะ และเป็นยี่ห้อของหมอนทองค่ะ ไม่รู้ทุกคนชอบหมอนทองไหมคะจำได้ยังมีก้านยาวแล้วก็มีแบบแบบยี่ห้ออื่นแต่แต่เยอะๆมากเลยค่ะ ไม่รู้อันไหนที่ทุกคนชอบกินมากที่สุดนะคะ เมื่อกี้เนี่ยใบไม้กินไปสองพูแล้ว ก็รู้สึกอิ่มแล้วนะคะ อิ่มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้อ่ะยังมีเงาะด้วยเงาะหลายลูกนะคะ เอาน้ำมะพร้าวเอาค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะต้องเอาน้ำมะพร้าวขอบคุณค่ะ นอกจากนี้อ่ะยังมี อันนี้เป็น เป็น อ่าอันนี้อ่าชื่ออะไรนะชื่อ สับปะรดค่ะเย่วันนี้มีผลไม้ล้วนๆเลยจริงๆอ่ะวันนี้อ่ะที่งานนี้อ่ะเราไม่สามารถไปหยิบอาหารได้แต่พี่ๆเขาอ่ะก็จะเสิร์ฟอาหารมาที่โต๊ะนะคะใบไม้อยากถามพี่เพื่อนๆอ่ะถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ทุเรียนอ่ะทุกคนมีวางแผนว่าตัวเองอ่ะอาจจะกินได้กี่พูหรือว่ากินได้กี่ กรัมนะคะ จริงๆอ่ะแค่สองอันใหญ่นะคะใหญ่นะคะก็อิ่มแล้วนะตอนนี้เขาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้ยังเหลือสี่สิบหกนาทีนะคะเรายังมีเวลากินต่อได้ อืม ตอนนี้เรามาชิมข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะแล้วก็ต้องมาราดซอสลงไปใช่ไหมคะอืมอืม โอ้ นิ่มๆอร่อยมากนะอืม รู้สึกอันนี้อ่ะ น้ำอันนี้ ไม่ค่อยหวานมากนะซอสไม่ค่อยหวานมากแล้วก็ มะม่วงอ่ะส้มๆไม่ไม่ใช่ส้มๆมะม่วงเปรี้ยวๆหวานๆค่ะเอาอร่อยมากเลยแล้วก็ทุเรียนอ่ะไม่ใช่ทุเรียน ข้าวเหนียวก็นิ่มๆมากเลยค่ะ อืม ข้าวเหนียวทุเรียนทุเรียน เรามาลองชิมกันนะคะโอ้จริงๆเปียกๆนะคะดูดูเปียกๆนิดหน่อยแล้วก็ลองชิมดู อืม โอ้เละๆนะรู้สึกกัดเข้าไปเละๆข้าวเหนียวเละๆด้วยอืม อืมเหมือนรู้สึกเข้มข้นมากเลยเข้มข้นมากอืมโอ้เข้มข้นนะทุกคน ว้าวอืมอืมอืม อืม เป็นรสชาติแบบ เปรี้ยวๆนะเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะ แต่เป็นที่สีขาวๆอะขาวขาวไปนิดหน่อยก็เลยรู้สึกเปรี้ยวๆนิดหน่อย นี่แต่อร่อยนะเปรี้ยวๆโอ้ อืม ตอนนี้เรามากินมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะมาลองดูทุกคนโอ้ โอ้ต้องจิ้มเยอะๆ <laughs> 好อืม โอ้ โอ้ อืม เป็นหวานหวานเผ็ดๆนะคะจริงๆมะม่วงอันนี้อ่ะเป็นมะม่วงที่เป็นเปรี้ยวๆนิดหน่อยอืมเป็นมะม่วงแบบเปรี้ยวๆนะอืมกินเข้าไปอ่ะ โอ้เผ็ดๆแล้วก็หวานๆจริงๆไม่เผ็ดมาก อืม ไม่มีเผ็ดเลยเผ็ดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ใช่แต่มีกลิ่นหอมนะคะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอ้ทุกคนโอ้ อืมอืมอร่อย อร่อย อืม มีพริกอ่ะ พริก พริก ตอนนี้อ่ะอันสุดท้ายคิดว่าจะกิน น้ำมะพร้าวจริงๆอิ่มมากแล้วนะคะตอนนี้มีอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ อิ่มมากก็เลยคิดว่าสุดท้ายอ่ะเรากินเครื่องดื่มกันน้ำมะพร้าว โอ้ น้ำมะพร้าวอันนี้อ่ะรู้สึก ไม่รู้อ่ะ เออ ไม่ค่อยมีรสชาตินะ รสชาติมะพร้าว ทุเรียนล้วนๆเลยค่ะมากินทุเรียนกันนะคะเจ๊ๆขอบคุณค่ะค่ะนี้สวยมากเลย ค่ะอันนี้เหรอโอ้ค่ะนี้สวยมากเลย โอเคค่ะตอนนี้ใบไม้ออกจากงานแล้วค่ะโอ้รู้สึกอิ่มมากเลยค่ะอิ่มมากเลยวันนี้อืมกำลังคิดว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะสำหรับใบไม้จะคุ้มไหมคะทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างนะคะถ้าโดยกินบุฟเฟ่ต์ผลไม้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใบไม้รู้สึกคุ้มนะคะ มี สับปะรดมีเงาะแล้วก็มีทุเรียนและมี มีอะไรนะมีมะม่วงแล้วก็มีไอติมด้วยแล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยรู้สึกคุ้มนะคะกินได้หลายๆอย่างแต่ด้วยใบไม้เป็นคนที่กินน้อยอ่ะไอ้ใหญ่อ่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเราต้องเราต้องค่อยๆฝึกใช่ไหมคะฝึกเป็นคนที่กินเยอะๆแบบนี้จะคุ้มค่ะ เออทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างนะด้วยราคาหรือว่าถ้ามีแบบสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท บุฟเฟ่อยากลองไหมคะบุฟเฟ่ผลไม้ค่ะคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ใบไม้ได้กินทุเรียนก็รู้สึกโอ้เต็มใจแล้วค่ะแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะใบไม้มี Facebook ไอ จี และ TikTok อย่าลืมติดตามนะคะแชร์เพื่อนๆที่ชอบผลไม้ ชอบท่องเที่ยวชอบความสุขชอบบรรยากาศที่ happy happy ด้วยนะคะเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ再见。